สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้เนาะค่ะสาวเฉิมกะแล้วเวียกแล้วงานแล้วเนาะค่ะสาวเฉิมก็เลยพาพี่น้องมาบ้านจำแจ้งค่ะ
ครับ
มาหาแม่ย่าแอบมาเซอร์ไพรส์แม่ย่ากับพ่อปู่ด้วยค่ะเพราะว่ามื้อนี้เฮาตั๋วเพิ่นว่าเฮาบ่มาเนาะเธอเนาะ
บ่มาครับบ่ได้มายากอยู่
<laughs> ตั๋วเพิ่นค่ะว่าไอ้ในหูดำกับสาวเฉิมนี่ติดธุระหาไปเฮ็ดอันไหว้ขอบคุณผู้นั้นผู้นี้สาวเฉิมก็เลยตั๋วเพิ่นเนาะค่ะกับอันในหูดำค่ะมันเป็นตั๋วดอกเซอร์ไพรส์เนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
เพื่อไฟมัน
เซอร์ไพรส์ก็เลยอันนี้มาไหว้แม่ฮักค่ะนี่อันนี้ก็มาไหว้แม่ฮักแต่ว่าของแม่ย่าเอาหม้อมาให้มื้อนี้แต่ว่าเขาจะเฮ็ดแบบเซอร์ไพรส์เนาะเธอเนาะ
แม่นครับคอนเทนต์
กุญแจได้ล่ะเฮ้พี่น้องว่าจะเฮ็ดอีหยังดี หม้อสุกี้ หม้อสุกี้ว่าเพิ่นเอิ้นเนาะกระทะไฟฟ้ากันติกันตื้นบ่ก้นตื้น
ครับก้นตื้น แล้วบ่เถอะ
เขาก็จะเอานี่ใส่นี่เนาะเธอเนาะ ซื้อไผ่แม่ย่าก่อน หม้อกระทะ เวลาเขาไปกินนั่นกินนี่จังซี่นะเธอเนาะเขาก็ซื้อมาไว้
เออ
หม้อกระทะ โอ้งามเนาะ
เออใส่ไปในซองเลยเถอะ
บ่ มันต้องซื้อ สาวเฉิมสิเซอร์ไพรส์แม่ย่า แม่ย่ากับพ่อปู่ก็ต้องอึ้งเด้เพราะว่าเขาบ่ได้นั่น เอาไว้นี่นี่ซะเป็นหม้อกระทะก้นตื้นนะคะนี่
ไปกินจุ่มๆอย่างครับ
เขาจะเซอร์ไพรส์แม่ย่าด้วยเธอนี่นะเธอเนาะ
แม่นเด้อ
10,000 บาทนะเธอเนาะนี่เนาะ
แม่น
อย่าปากเด้อค่ะเขาจะซื้อไว้แม่ย่าด้วย10,000
<chuckles>
บาทนะคะเดี๋ยวจะเสริมกับจะพาพี่น้องนะคะ
ไปครับ
ซื้อไปแม่ย่าเดี๋ยว เขาบอกว่าของขวัญปีใหม่เขาบ่มีหยังให้จังซี่เนาะเธอเนาะ
บ่มีหยังครับเออเงินก็บ่ได้จังซี่นะเถอะ
เงินก็บ่ได้ว่าจังซี่
เงินเดือนบ่ได้ครับ <chuckles>
เงินเดือนก็บ่ได้เงินเดือนหยังก็บ่ได้
ซื้อของหมดแล้วเนาะ <chuckles>
ซื้อของมันแล้วเขาว่าจังซี่ เฮ้ยเพิ่นเอาลงสิ
เอาลงไว้เทิงไหนเออนั่นล่ะ
ปึ๊บ ไป
ไปครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ซื้อไผ่แม่ย่าค่ะเราก็ดีใจแล้วล่ะแค่ถ้าเสริมซื้อหมอให้เราก็ดีใจละแต่ว่าให้เราดีใจแบบพิเศษเนาะเพราะว่าพี่อีหยังกันล่ะปีใหม่เนาะเนาะ
เธอก็ว่าสิตะเถอะแม่ใส่เป็นบ่เนาะบ่อ่านเบิ่งคู่มือแน่เนาะไปครับเรียบร้อย
นั่น นี่เรียบร้อยแล้วค่ะไปพี่น้องไปนำกันค่ะ นี่พี่น้องหางข่าวมาในหูดำค่ะเพิ่นจะสะอาดสะอ้านดีเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นบ้านหมู่บ้านโฮมสเตย์เนาะค่ะนี่ <laughs> ไปเดี๋ยวเขาถ่ารอไปรอเพิ่งแม่ย่าอยู่บ้านบ่บุญล่ะค่ะ <laughs> แต่ว่าเราก็น่าสิอยู่บ้านอยู่ดอกเพราะว่าเราต้องเบิ่งพ่อใหญ่พร้อมแล้วก็น้องแย้มพร้อมเนาะค่ะ ฮอดแล้วค่ะ ฮอดมาในหูดำละแต่ว่าเพิ่นสิอยู่บ้านบ่น้อนี่เนาะ <laughs> เบิ่งพ่ออยู่บ้านบ่ แม่มาแต่ไส
เอาน้องมาเลนจ้าหลานมาเลน
<laughs> สวัสดีค่ะน้องแย้มสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ เวลายิ้มเจ้าข้าวมันลูกสวัสดีจ้าลูก
<laughs> น้องแย้มค่ะมื้อนี้จะมาขอพรแม่ย่าซื่อๆบ่มีของขวัญมาให้แล้วดอกค่ะ สวัสดีพี่สวัสดีแม่ย่าซื่อๆบ่ว่าบ่มีของขวัญมาให้เนาะเดี๋ยวรอพ่อปู่มาก่อนพ่อโทรมาอยู่ดีบ้างกันน่ะบ่ได้รับ
กำลังสิมาติบอก
ให้พ่อมาก่อนเนาะ
นั่งลูกนั่งนั่ง
สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะปีใหม่ก่อน
สวัสดีครับกันเลย
จ้าสวยลูกจ้าสวย จ้า
จ้า
อาติ้งนายติ้ง
เอาได้ลูกสาวแล้วครับพี่น้อง สวัสดีจ้า
หนาวปะ หนาวปะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
ลูกสาวครับ
8 เดือน
<laughs> ว่าเป็นกี่ปีแล้วบ่เถอะเอ้ย
มา9 เดือนนี่สิ9
9 เดือน
เดือนเดือนนี้ หนาวปะ
เอา
นางหัวหยองค่ะรอพ่อปู่กันเขาถามไปซื้อไปพร้อมกันเนาะค่ะพ่อปู่กำลังเข้ามาตนา
เอ้ย อะไรครับ มาแล้วครับ
พ่อมาตนาแล้วค่ะไปพี่น้องเดี๋ยวจะเสริมพาไปขอพรเนาะค่ะขอพรพ่อกับแม่ <laughs> ขอพรพ่อกับแม่ค่ะและสวัสดีค่ะก่อนเนาะไปพี่น้อง อุ้ยป่ากันหนาวอากาศเย็นเย็นค่ะ
ไปครับ ได้แล้วครับพี่น้องไป
นี่ของขวัญแม่ยาเนาะค่ะเดี๋ยวเขาไปไหว้แม่ยาน้ำกันนี่ของขวัญแม่ยา ไปค่ะ <laughs> ฝากกระเป๋านี้ด้วยเถอะ หนาวพี่น้องว่าเป็นอย่างนี้มันหนาว
บ้านอยากหกแน่ครับ
เอ๋เขาใจเอ๋มาแล้วหนูเขาใจเอ๋มาแล้ว
มันดู <laughs> พ่อปู่หัวตาหอดนะแต่สุกกันหนาวค่ะ
เพราะบ้านเด้อ
มื้อนี้พ่อมีของขวัญที่อย่างนะ
แม่น
แบบว่าเขาซื้อหมอมาให้เวลาแบบว่าอหย่างก็ ย้ำสิกินเนื้อย่างน้ำสิกินจิ้มจุ่มอหย่างเสียเนาะเขาก็ดีนั่นแหละ
แม่น
ของขวัญปีใหม่พ่อมีอย่างให้แล้วพ่อกับแม่
สวัสดีครับ
จ้า
แม่สวัสดีท่านผู้ชมนี่
สวัสดีจ้าข้าหลานอยู่หลานกำลังให้
<laughs>
เออ
ค่ะ
หลานเขาว่าหลานแล้ววันนี้เอา
แม่เพิ่นวางตะโดนนั่นนะแม่
แม่มันนะมันวางแล้วนี่
วางแล้ว
ปิด
มาขอพรกันเลยซื้อหมอมาให้ค่ะ
เออ
เอาเถอะเอาขาตั้งกล่องเขาบ่มีไปหาเนี่ยมาตั้งกล่องก็น่าไปหนึ่งเนาะ มาค่ะมื้อนี้ซื้อหมอมาให้พ่อปู่กับแม่ย่าค่ะ
เอา
มาขอพรนะคะปีใหม่พี่น้อง มาขอพรปีใหม่โอ้แม่คือไข่คำใหญ่ให้ล่ะ
ยางโหลด
มาค่ะ
ครับ
<laughs> มื้อนี้มาให้พรแม่ย่ามาขอพรแม่ย่ากับ มาขอแล้วก็มาให้พร้อมเนาะค่ะก็เลยซื้อหมอมาให้แม่ย่าเพื่อกินจิ้มจุ่มเพื่อกินสุกี้น้ำกันเนี่ยค่ะเนาะพี่น้อง
แม่น
มื้อนี้ว่ามีของขวัญอย่างนั้นแม่ เหมาะซื้อหมอมาให้มื้อนี้น่ะ พ่อกับแม่รับ ของขวัญปีใหม่ค่ะอยู่ดีมีแฮงนะจ้า
ใส่เป็นอยู่บ่
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ใส่เป็นอยู่บ่
เนาะ
ลูกกับเช่นกัน
อย่าหันผูกแขนก้อนบึดนึงนะ
ลูกด้วยกันเด้อ
<laughs> ซื้อหมอมาให้มื้อนี้ พ่อผูกแขนให้กันค่ะมาเด้อพี่น้อง
มุ่งมั่นปรารถนา
สิ่งลูกเด้อ
อาจารย์ ค่ะอาจารย์
ร่ำให้รวยไปหนาไปหนาคิดจะไป
ค่ะ
มา
ให้แม่ย่าผูกให้กันค่ะให้แม่อยู่ดีมีแฮงคือกันเด้อจ้า
คิดอะไรให้ดีสนั่นได้ลูกเด้อให้ร่ำให้รวยไปเนี่ยเลี้ยง
ดีใจบ่นี่ได้หมอมื้อนี้น่ะ
ให้เลี้ยงพ่อปู่แม่ย่าดีเด้อ
ไม่ได้เกี่ยวบันไดที่ ไม่ได้เกี่ยวบันได
บ่ดีใจบันไดเนาะค่ะได้หมอเนาะพี่น้องบ่ดีใจบันไดค่ะ
ให้เลี้ยง ปู่เลี้ยงย่าตลอดไป
แม่เบิ่งแม่เบิ่งบ่หมองามบ่เนี่ยใส่ในหูดำผูกแขนก่อน
เบิ่ง เปิดให้เบิ่งตัว
เดี๋ยวบ่
ใส่เป็นบ่เนี่ย
หาแนวมาเปิดก่อน
ปีใหม่มาแล้วก็ขอให้มีแต่โชค
อ่า
น้องแยม
สิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่น
แม่มักอยู่ว่าหมอสุกี้น่ะแม่เพราะว่าบ้านเฮายังบ่มีหมอสุกี้
อันนี้อาศัยมากไอ้เบิดลาไม่เอาเบิดลา
ความสุขความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปครับ
แม่เบิ่งบ่เนี่ยหมอสุกี้ใบใหญ่ซั่นใด
เปิดให้แม่เบิ่งมาเปิดเบิ่งตัว ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเขาจ้ะ
เอานี่ล่ะบ่มีหยังเด้เนาะพอดีเฮาเห็นแม่ย่าว่าอีหยังก็เฮาก็ใส่หม้อเอานี่เด้แม่เบิ่งดูนี่
บ่มีหมอ
เออนี่ล่ะ
มักอยู่บ่
มากอยู่
เอาแล้วไปจับมันเธอไปเอากล้อง
เอาหมอมาแล้วก็สลองตัว
แม่เบิ่งดูนี่เบิ่งดู
จับไว้ก่อน
มีหมอแล้วก็สลองตัวบ่
มากินเนื้อย่างพอดีนี่แหละมื้อนี้น่ะ
โอ้ยมันมีหมอแล้วสิจะล้อใส่แขกมาน่ะ
เอาล่ะ
ให้แม่ลองเบิ่งดูหมอมันมักอยู่หว่า
มาเบิดลาลูกสิยังอ่ะเบิดลาลูก
แต่ลองเบิ่งดูวิธีอ่านวิธีเบิ่งมันใส่จังได
อ่านมึงดู ทางไหนมึงก็เปิดมึงดูฮะ
พูดอ่ะลากระล่วงเติมร้านก็ได้
โอ้
เอามันอ่านจังไดล่ะเบิ่ง
โอ้
วิธีใส่น่ะเอาเบิ่งดูล่ะ
ลูกก็มา ที่โอ้วิธีใส่
เบิ่งด้วยน่ะหลายบ่น่ะ
วิธีใส่อีหยังเนาะ
ไม่เห็นเนาะแม่ไม่เห็นเนาะ
โอ้วิธีใส่เป็นยังไงเนาะ หูวิธีแล้วบัดนี้
วิธีใส่เนี่ยให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละเนาะค่ะ
แม่นครับ
บีออกให้เป็นเบิ่ง ในวิธีใส่อะคืออันนี้ล่ะ
โอ้
โอ้
ยืมบ่มันเนี่ยเถอะเนาะ
ยืมแน่ได้แล้วนะ
ยืมแน่เนาะบัดนี้เนาะ
เออขอบใจลูกหลายๆนะพี่น้องเอ้ยลูกเต้า
ไปครับวันนี้พี่น้อง
คำคุณ
อันนี้นะคะแล้วเสริมกันนี่ล่ะค่ะกับไอ้อหย่างเนาะกับพ่อปู่แม่ย่ากับ
ลากระเดือเดือลากระได
เป็นคนดี
พ่อปู่กับแม่ย่ากับนี่ล่ะค่ะกับ บ่แม่นแต่มื้อนี้ดอกกับทุกๆมื้อกันดูแล
ทุกมือครับ แม่นมาทุกมือ
กันไปเนาะพี่น้องดูแลกันไป
ดูแล
ลากระเดือเดือลากระได
บ่มากกันหน่อยเนาะค่ะก็ดูแล
แม่นครับ
ลูกว่าเราลูกว่า
กันไปนั่นล่ะ
ไปเรื่อยครับ
กะปีใหม่ก็ขอให้พ่อกับแม่นะคะอยู่ดีมีแฮงนะคะ
มีแฮง
อยู่ดีไม่ยังล่ะ
โชคดีมีใสสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนี่สำคัญที่สุดเสริมอยากให้อันนี้มากว่าความถูกความรวยนี่บ่สำคัญปานใดครับสำหรับเสริมนะคะ
แม่
ทำกำลังกายให้แข็งแรง
อยากให้อยู่น้ำกัน สุขภาพร่างกายแข็งแรงสิก็ถือว่าเป็นแบบอหย่างมากมายแล้วเนาะเธอเนาะ
เนี่ยมันเกี่ยวหมอแม่
แม่นครับ
นี่แหละค่ะการเสริมกัน เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะมันแอบมาซื้อให้มาปูกับแม่ย่ามันบ่รู้อีหลีแล้วเนี่ยค่ะ
บ่รู้
รู้แล้วไม่ได้เปิดเนาะไม่ยากบ่รู้แล้วเนาะ
ได้เห็น
ได้หมอพ่อมื้อนี้
คือจังอันคือจังมือซื้อท้องมาได้ไหมยาว่า
ไม่ต้องเกือบกินท้อง
ลูกไผ่ว่าเลือกเอาแมวแสดงยำอย่างเดียวแล้วบ่รู้เรื่องเนาะ
ไม่ยากเกือบกินท้องเนาะค่ะ มื้อนี้กับปีใหม่กับมาสวัสดีแม่ย่าล่ะแม่กับพ่ออวยพรให้พี่น้องเขาเนี่ย
เอ้ยอยู่ดีมีนะพี่น้องเอ้ยสู้กันมานะเจ้าเด้อเราไม่รวยเด้อสมปรารถนาเด้อ
ครับ
นะพ่ออวยพร
ปีใหม่มาแล้วก็ขอให้ FC ทุกคนของอันสาวเสริมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย หวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ร้านก็ดื้อๆร้านก็ได้
ทุกสิ่งทุกประการขอให้อยู่ดีมีแรงทุกๆคนเด้อสาธุ
สาธุครับไป
เนาะค่ะก็เสริมก็อยากให้พี่น้องเนาะค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแหละเป็นอันดับหนึ่งและก็ขอให้พี่น้องเนาะค่ะสู้ๆแค่นั้นเนาะค่ะสู้อย่างเดียว
ครับ
สู้คือเราเสริมกับนายผู้ดำเนี่ยแหละค่ะว่ามีอย่างมากมายไปกว่าหันนอกจากคำว่าสู้เนาะค่ะแล้วจะเสริมกับไหว้พ่อปู่แม่ย่าเสร็จแล้วอย่าพาไปไหว้เนาะ
แล้วไปหาแม่ฮักเนาะไปหาแม่
พาไปไหว้แม่ฮักอีกจัก คนสองคนเนาะค่ะกับผู้เฒ่า
เนาะ
ไปครับ
ผู้แก่นั้นเนาะไปค่ะ
ยอมรับลูกไผ่กับลูกไส้บ่เคยถิ่มปู่ถิ่มย่าเด้อพี่น้องเอ้ยดีดี
ดีเบิดลาทั้งลูกชาย
ครับ
ที่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งก็มาเกือบคุมื้อพุ่น
ลูกชาย
มาทุกมือ
ล่ะ
ไปครับ
ที่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
มาทุกมือแต่ว่าบางทียังเขาไม่ได้เป็นตาท้ายเขากับมาว่าฝ้าวก็ไม่ได้ท้ายเนาะค่ะ
บ่ได้
แม่นครับ
แต่ว่ามา
ถ่าย
พ่อปู่แม่ย่ากับมา
บ่ บ่
ไปเถอะ
บ่ถิ่มดอกลูกไผ่คนนี้บ่ถิ่มปู่ลูกชายก็ได้ดีหลาย
หนาว
<laughs>
ไปพี่น้องเขาก็สิไปไหว้แม่ฮักก่อนค่ะเนาะ
ไปแม่ฮักไป
ให้ใช้ทุกเดือนเงินน่ะ
หลานไปน้องเนาะ
ดีหลายเยอะ รับเบี้ยยังชีพ
วานเพื่อ
เสาหนาวมาเลยตัวเนี่ย
เรียกมาให้แล้วลอยลงมาด้วยวานนี่
หนาวอะไร
ใช่
ว่าไงหลับแล้วไป
บัวรับแล้วหลานก็ผมหายก็ยิ่งแล้ว
อ๋อ
เป็นห่มไผ่ดิ
บ่หลับหว่ะ
เห็นหุงแล้ววันนี้
มื้อนี้รู้ว่าเนี่ยว่าปีใหม่น่ะ
ว่าปีใหม่แล้วไปกินน้ำเขาดูคงก็หามา
โอ้เดี๋ยว
เออไปเที่ยวมาตัวเนี่ย
มาอาบน้ำคำ
ไปเที่ยวมาตอนเนี่ย
ไปเที่ยวมาคำแล้วอาบน้ำหนาว ก็นิ่งเลย
มื้อนี้ปีใหม่อยากได้อีหยัง
โอ้ยรู้จักแล้วนี่ยังใครเรา
ไอ้พอลูกไผ่หลานไผ่นะ
ให้พรให้พร
ไอ้พอลูกไผ่
มื้อนี้สิให้ยามอง
ร้านไพ่
เอาบ้ายามองอันนึง
ยังเอา
<laughs> มื้อนี้นะค่ะให้พ่อใหญ่ก่อนไหว้ขอพรพ่อใหญ่นำเอาหมดพอดี
ว่าปัญหาละ
แล้วก็บอ
เนาะ
เออ
หมดพอดี
กว่าให้ลูกให้ร่ำให้รวยบอกกับลูกหลานมา
หมดพอดีเอาให้พ่อใหญ่หน่อยค่ะให้มอบให้พ่อใหญ่นำ
เอาครับ
เห็นบ่นี่
เห็นแล้วไปไหน
ไปยังนะ
ใบยังนี่
โอ้ยมันยังเก่าแล้วเนาะ ไม่รวย
พ่อใหญ่มีอยู่ดีมีเองสุขภาพร่างกายแข็ง
นี่แฮงเด้
รวยเราไม่รวยลูกหลานไปไหนก็ได้ให้เจ้าพ่อหนึ่งดีงามลูกเด้อ
แรงเด้อ จ้
สา
นี่แล้วเอาอย่าง
า
ธุ
นี้
ใบไหนเดี๋ยวบอกก่อนใบไหน
ไม่รวยดูบ่
ไปพันด้วยไปพันด้วย
ไม่พันนะ
ไปพันด้วย
โอ
นั่น
้
ใบยัง
นี่ไงมันบ่รักบ่นั่นแหละ
อันนับดูนี่
โอ้ ย
หนึ่งสองสามนับดู
เหี้ยสุรักเลย
เออไปครับบัดนี้
เนี่ยเอ้ย
ว่าเพิ่นลูกเลยว่าเพิ่นรักเงิน
มีหลักเงินพยายเงินพยายหลาย
ว่าไงมีเงินหลายละมือเนี่ย
มีแต่ว่ามีแต่บ่ให้ที่ผู้เขียวนี่
น้องแยกยะหลักเงินพอไงนะ
นี่บ่ให้ที่ผู้เขียวได้เงินนี่บ่เป็นอะไร
ไปค่ะเดี๋ยวจะเสริมสิพาพี่น้องเนาะค่ะไปไหว้แม่ฮักอีกสักคนสองคนเนาะค่ะในหมู่บ้านนี่แหละค่ะไปน้ำกันเนาะค่ะ
พูดล่ะ เงิน บ่ให้
พาไปไหว้แม่ยายเนาะค่ะ
ห้องยายเลยเถอะ ยาย
ยายเอาเลย ยายมาสวัสดีปีใหม่ มื้อนี้ปีใหม่นี่นี่
แม่ขายเห็นด้วย
ยายกินข้าวแล้วไปนี่กินข้าวแลงแล้วบอก
เขียนแล้วดิ
อาบน้ำแล้วเรียบร้อย คุณยายทวดนะคะคุณยายทวดกันเป็นน้องสาวของพ่อตาเนาะ
แม่ยา
เอ้ย
น้อง น้องสายของเงินยาย
น้องสาวของยายเป็นพ่อน้องจ้า
อืม
ถือแล้วน้องสาวของยาย
แม่กันติดกันน่ะ
กับเอียเอิญมาเอียงว่ะ ยายเธอที่ละเนาะเอิญถือแล้วเนาะ
ยาย ยาย
นี่แหละค่ะมื่อนี้จะสึกกันมาสวัสดีปีใหม่
อืม
ขอให้คุณยายอยู่ดีมีแหงสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ถูกลูกเต่าก็ได้อยู่ มีแหงหาเงินหาคำให้โชคให้ลาภ อายุเย็นเป็นสุขให้มีอายุมันยืน
สาธุ สาธุ
ได้จำคุณยายกับพอแล้วเนาะพอแล้ว
เออ
เรื่องนี้สิไว้รุ่นมาไอ้คุณนี่นี่
สีบ่เนี่ย
โทโท
ตรงหนึ่ง ลองใส่เบิ้งเนาะสิย้อน
สา
เออถู
ยุคนะ
คำนำสู่ลูกเต้า กินยาบกจกจะลงคอยขึ้นอยู่ตรงนี้มีอายุมันยืนเด้อ
สาธุครับ
ขอให้คุณยายกับยุ
ปีไหนกับปีนั้นดิ
อยู่ดีมีแหงคือกันค่ะอยู่น้ำกันไปโดนๆเนาะคุณ
สาธุ
สมพรปากลูกเต้า
ยายเนาะ อยู่เป็นลมโพลมไซให้ลูกให้หลานในวงตระกูลนี่แหละค่ะ
ว่าไปบ่มาแท้น้องปีนี้เนาะ
ยังว่าจะเสริมกัน
หาก็มานี่
จะเสริมกันว่าจังไหนเนาะพี่น้อง ได้มาเป็นไพ่เป็นยัง ว่าเคยขาดคิดกับว่าเป็นไพ่เป็นยังครั้งนี้กันได้ฮักได้แพงพี่น้องในป้องป่ายนี่ล่ะ
บ่ได้ถึงบุญถึงบุญ
ค่ะ
บ่มีอันหนึ่งอันหนึ่ง
ค่ะ
เงินก็คือกัน แต่ใส่น้ำลูกน้ำเต้าล่ะ
จ้า
คนมาแพ้มา
อยู่ดีมีแหงค่ะ
คนมาแพ้มานั่นกับ
ครับ
อธิษฐานหาลูกหาเต้าล่ะ
ครับ
ได้จักปีละปีเนี่ย
ให้ลูกนะ
ปีนี้จักปี
88 89
89 ปีเนาะเกือบลาเพราะว่าเมื่อนี้ไปหามาค่ะมีคุณตา 102 เดือนค่ะอันนี้คุณยายแก89
89 102 เดือน
ปีแล้วไปเขาไปให้อีกเนาะค่ะ
ไปครับ
แล้วสิไปให้กับยายอีกก่อนเนาะค่ะแล้วก็สิไปไหว้แม่ฮักอีกเนาะพี่น้องทางบ้านในหูดำนี่ล่ะอีกหลายๆคนค่ะกับมีพระบุญพระคุณกับเสริมน้ำละกาอีกอย่างกับ
บุญคำนำสู่ทุกปีอีหลี
เพิ่นดีน้ำ <laughs> ไปค่ะไปน้ำกันเนาะค่ะ
สงกรานต์ก็คือกันสงกรานต์ก็ มาให้
ครับ
<laughs> นะคะ
คนมาแพ้มานั่น
สาธุ
แม่ก็บ่ได้เขียนดิ
นะ
ไปครับ
มีอย่างมาฝากสวัสดีปีใหม่แล้วค่ะ กินข้าวมาจ้า
ครับ
ขอบคุณที่ไลน์จ้า สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เป็นไหมครับ
มื้อนี้บ่มีอย่างมาฝากหลายเนาะจะซื้อไปซื้อสินตรงหนึ่งมาฝากค่ะ คุณยายอันนี้ก็เป็น
ขอบคุณมากมาก
น้องสาวเนี่ยเอา
น้องสาวยายอีกนะคะว่างานเป็นพี่สาวอันนี้น้องสาวนะคะ
เออ
จ้า
น้องสาวนาย
จ้าสาธุ
ยายในหูดำ ยายอยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง
น้องผู้ขาสาธุ ให้บางมีสีสุขให้ร่ำให้รวยมีความสุขความเจริญเบิกบานร่าเริงโชคหมาน
ครับ
สาธุ
อยู่ดีมีแฮงจ้าอยู่ดีมีแฮงแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เป็นลุ่มโพลุ่มไซนี่แหละค่ะ
จ้า จ้า
เนาะ
แฟนครับ
ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ ฮอดไว้นี่มาแล้วก็บ่ขอหยังหลาย นี่ล่ะความสุขเล็กๆน้อยๆผู้ให้ก็มีความสุขผู้รับก็มีความสุขบ่ได้อีหยังมากมายเนาะค่ะคือจะเสริมตั้งใจแบบว่า
ขอถูกแขนให้มั่งมีสีสุขอยู่เย็นเป็นสุข
ทุกปี มื้อนี้ก็ได้รับพรจากพี่น้อง
สาธุคุณพระพุทธคุณพระธรรมพระสงฆ์ยกใส่หัวเชิญถอดเจ้าปรารถนาเหมือนน้ำรักสมรักษาเป็นลมโพลมใจให้พ่อให้แม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตุ้มพี่ตุ้มน้องอย่าไปอย่ามาทางใด คุณพระพุทธคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาพ่อแม่หลวงพ่อพระไสยก็ดีคุณสมภารก็ดีคุณครูก็ดี
สาธุครับ
อยู่ดีมีแฮงนะจ้าสวัสดีปีใหม่เนาะอยู่น้ำกันไปปีหน้าปีฮื้อปีปีไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณหลายๆเนาะพี่น้องไปวันนี้ก็สุขกับสุภาพไปไหว้ต่ออีกค่ะยังไม่หมดนะค่ะแม่ฮักแม่เพก็ยังมีอีกค่ะให้พี่น้องไปน้ำกันนะคะ ให้ยายผูกแขนให้กันค่ะ คุณยายก็เป็นน้องสาวหลามู
มีทำน้ำหยดเสียง
มีเนียนอีกเลย
หลวงพ่อพระสงฆ์
น่าลืมไปไหน
สิ่งเป็นเจ้าค่ะสาธุคุณค่ะมีบอก สั่นหลายเนาะหลานเอ้ยจะเป็นผู้ใหญ่เนาะสู
<laughs>
ความสุขความเจริญเจริญเจริญพรเด้อ
สาธุเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงน้ำกันค่ะ แม่ก็นะอาทานแรกกันค่ะนะสวัสดีแม่เอกันทุกที
สวัสดีค่ะ
ไม่เอก่อนไม่เอเซโน่ไม่เอ
เจ้าของบ้านก่อนเจ้าของบ้านก่อน
พี่น้องอยู่ดิ ได้แม่พร้อมนะค่ะเจ้าของบ้านพร้อม
จ้า สวัสดีค่ะเจ้าของบ้านก่อนค่ะ
สวัสดีปีใหม่กันค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
จ้า
แม่เออยู่ดีมีแฮงนะคะ
อ่า
ไม่รวยเฮ็ดให้โชคให้โชค
เออสวัสดีค่ะ ร่ำรวยเงินทองแข็งแรง
ครับ
ค่ะ
ค่อยไปค่อยมาแม่หลายคนค่ะ
อันนี้แม่หลายคนค่ะ
แม่หลายคนค่ะ
อันนี้บ้านแม่บินนะ
จ้า
นี่ผู้คนเก็บ
ขอบคุณค่ะ
ดอกแคดอกแค
ผู้คนเก็บดอกแคดอกไหลไว้ให้เนาะค่ะบักแตงบางอย่างกาไว้ให้ลูกสาวค่ะ
จ้า
ให้แม่บินอยู่ดีมีแฮงเด้
ให้ลูกคือกันร่ำรวยๆเฮ็ดหยังก็ทำความคุณ
พ่อเต๋พ่อเต๋กับเก็บ
เอ้
อยู่ดี
นี่ปีใหม่เด้อค่ะเด้ออย่าถือสาเด้อค่ะเด้อ
อันใหญ่ มันมีอันนึง ไอ้ของไม่นี่
ขอบคุณ
ไม่นี่กับพ่อมด
เด้อ
อยู่ดีมีเองสุขภาพร่างกายแข็งแรง
จ้า
อยู่เป็นลุ่มโพลุ่มไซไปน้ำกันพูดหลัง
ให้ลูกคือกัน ให้ลูกร่ำรวยเงินทองแข็งแรงและ หางานให้ได้สมปรารถนาของลูก จ้า หาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
นี่ละเนาะพี่น้องนี่ละบ้านเรา
บ้านเฮาเนาะ
แล้วจะเสิร์ฟกันมีหลายท่านหลายผู้คน
ปีใหม่เด้อค่ะเด้ออย่าถือสาเด้อค่ะเด้ออย่าถือสาเด้อค่ะเด้อม่วนซื่นหมูแม่ปีใหม่เด้อค่ะเด้อ
63นี่ปล่อยไปหมดเนาะปล่อยความทุกข์
ปล่อยความสุขไปเมื่อไรพี่ต้องความสุขปีใหม่ค่ะ
64นี่มีแต่ปี
มีแต่ปี
มีแต่แนวดีๆ
แนวดีๆเข้ามาจ้า อย่าถือสาเด้อจ้าเด้อสุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
ที่ต้มไก่ขานะไปกิน ต้มไก่กับโยยนะ
จ้า
หัวมันสิเพื่อน
ว่ายังไม่อยากนอนวันนี้
โอ้นอนหนาว
ค่ะจะจบกันนี้แล้วค่ะมาสวัสดีปีใหม่พี่น้องค่ะ พี่น้องทั้ง
มานั่งเสียแล้วหนาว
พี่น้องทั้งบ้านไร้งูดำเนาะค่ะ รวมถึงญาติๆพ่อมเนาะอีกหลายๆท่านค่ะกลับมากินข้าวกินน้ำซุ้มกันมื้อนี้ล่ะค่ะจะได้กับฝากพี่น้องเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้เสริมแล้วกันในงูดำพร้อมนั่นเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอเอาไว้สักนิดละเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
มาสวัสดีครับ
ไอ้พ่อใหญ่ให้พรพี่น้องเนี่ย
เออ
ให้พรพี่น้องก่อน
ไอ้ก่อน
ให้พรพี่น้องก่อน
โอ้ยจุบจะบอกเนาะ
ให้พรพี่น้องก่อน
ลูกหลานไปยังไงก็เจริญเด้อ ปีใหม่
มีไหม
สะเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ